เจ้าภาพกัมพูชาทำงามหน้ากลับธงอินโดนีเซียเป็นโปแลนด์ ด้านชาวอินโดนีเซียไม่พอใจยกพลถล่มเพจซีเกม จากการเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ผ่านมานะครับ เจ้าภาพกัมพูชาได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัย โดยธงชาติของประเทศอินโดนีเซียที่มีการโชว์ในสนาม เจ้าภาพกัมพูชานำมากลับหัว ซึ่งทำให้กลายเป็นธงชาติของประเทศโปแลนด์ ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับชาวอินโดนีเซีย โดยในเพจหลักของการแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างเพจ Cambodia สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีชาวอินโดนีเซียเข้าไปแสดงความคิดเห็นตลอด หลังจากที่พิธีเปิดการแข่งขันจบลง และนอกเหนือจากธงชาติของประเทศอินโดนีเซียที่เจ้าภาพนำมากลับหัวนะครับ ยังมีธงของเวียดนามและรวมถึงธงของเมียนมา ซึ่งธงของทั้งสองประเทศก็มีการกลับหัวเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นทำให้ดาวบนธงของทั้งสองประเทศมีรูปร่างที่ผิดแปลกไป ซึ่งก็ทำให้ชาวเวียดนามและชาวเมียนมาต่างก็แสดงความไม่พอใจเช่นเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการทำลายบรรยากาศของพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมนี้โดยสิ้นเชิง เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย และบางส่วนก็เป็นความคิดเห็นจากชาวอาเซียนกันว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่มีประเทศโปแลนด์ในกีฬาซีเกม ผมรู้สึกเจ็บปวดกับการที่ธงอินโดนีเซียถูกกลับหัว ซึ่งจากความคิดเห็นดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาขออภัย โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เรารักและเคารพอินโดนีเซีย เรารู้สึกเสียใจจริงๆ กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หวังว่าชาวอินโดนีเซียทุกคนจะให้อภัยความผิดพลาดนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ พิธีเปิดการแข่งขันซีเกมก็เรื่องหนึ่ง แต่เหตุการณ์ที่ธงของอินโดนีเซียกลับหัว เป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากสำหรับเราชาวอินโดนีเซีย โปรดจงจำไว้ว่าเราจะจำมันไว้ เพราะว่านี่คือสิ่งพื้นฐานที่ผู้จัดงานควรจะต้องระวัง ดังนั้นชาวอินโดนีเซียก็ขี้เกียจที่จะดูซีเกมแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านต่อไป ผมรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ธงของอินโดนีเซียกลับหัว นี่มันช่างน่าอายจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เมื่อฉันได้เห็นธงของประเทศตัวเองกลับหัว ฉันรู้สึกผิดหวังมาก เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อคนถือธงและธงก็กลับหัวทั้งคู่ ธงเหล่านั้นเพิ่งถูกเตรียมมาใช่หรือไม่ ทำไมกัมพูชาถึงไม่มีการตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่มันเป็นการทำร้ายจิตใจและดูถูกประเทศของเราจริงๆ มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่มิตรประเทศอาเซียนประเทศหนึ่งจะไม่รู้จักธงของกันและกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวกัมพูชา โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า แด่เพื่อนชาวอินโดนีเซียและเมียนมา ฉันต้องขออภัยเกี่ยวกับความผิดพลาดนี้ด้วยได้โปรดให้อภัยเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียโดยท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนแรกผมเคารพในวัฒนธรรมและเพลงของกัมพูชาแต่พอได้เห็นธงอินโดนีเซียกลับหัวนานกว่า ยี่สิบ นาทีผมก็สูญเสียความเคารพต่อกัมพูชาไปทั้งหมด มันคือความผิดพลาดและทำไมผู้คนที่นั่นถึงไม่ประท้วงเมื่อเห็นธงอินโดนีเซียกลับหัวล่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ธงอินโดนีเซียอาจจะมีความคล้ายคลึงกับชาติอื่นเป็นอย่างมาก แต่ว่าธงอินโดนีเซียนั้นมาจากประวัติศาสตร์ของประเทศมากกว่าความพยายามใดๆในการออกแบบ ธงนี้เป็นการเฉลิมฉลองที่อินโดนีเซียได้รับเอกราชจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งมันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานและมรดกตกทอดในฐานะชาติเอกราชตั้งแต่ยุคก่อนยุคอาณานิคม ธงชาติอินโดนีเซียหรือที่รู้จักกันในชื่อซังซากาเมราพูติดหรือความหมายในภาษาอินโดนีเซียก็คือสีแดงและสีขาวมีต้นแบบมาจากอาณาจักรมัชปาหิในศตวรรษที่ สิบสาม ธงนี้ได้รับการขึ้นเสาในที่สาธารณะในพิธีวันประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซียในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และธงก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สีแดงแสดงถึงความกล้าหาญในขณะที่สีขาวแสดงถึงความตั้งใจบริสุทธิ์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวอินโดนีเซียท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า กีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าพวกคุณและรวมถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันและรัฐบาลกัมพูชาได้มีการกล่าวถึงสีแดงและสีขาวนั่นหมายถึงว่ามันคือการทำร้ายชาวอินโดนีเซีย นั่นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดจริงๆ ผมขอทุนการศึกษาจากรัฐบาลของคุณเพื่อให้ความรู้แก่ชาวกัมพูชาที่ผู้คนเหล่านั้นดวงตาและสมองของพวกเขาอาจจะยังเปิดอยู่บ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวอินโดนีเซียท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า นี่มันเป็นพิธีเปิดซีเกมที่โง่ที่สุด ในฐานะพลเมืองของอินโดนีเซียขอวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายกัมพูชาอย่างรุนแรง พวกเขาทำลายศักดิ์ศรีของชาติเราอย่างร้ายแรง ถ้าคุณต้องการสงครามผมพร้อมที่จะปกป้องประเทศของเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป คณะกรรมการซีเกมของกัมพูชาพวกคุณไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอพวกเขาไม่มีความละอายใจใดๆหลังจากที่พวกเขาดูหมิ่นธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนี่มันช่างน่าขยะแขยงจริงๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าจะมีชาวกัมพูชาบอกว่าเหตุการณ์ที่ธงนั้นกลับหัวเป็นเรื่องบังเอิญอย่าได้ไปเชื่อพวกเขา พวกเขาเริ่มต้นการเป็นศัตรูกับเราเพราะว่าพวกเรานั้นเป็นคนดีเกินไป ลองคิดดูว่าประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนและเป็นเพื่อนบ้านกันมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษเป็นไปได้อย่างไรที่จะไม่รู้จักธงของกันและกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวฟิลิปปินส์นะครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าหากธงฟิลิปปินส์กลับหัวแบบนี้บ้างเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐก็จะเดินทางมาที่นี่ผมล้อเล่นนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าโปแลนด์เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซีย ฉันคิดว่ามันจะมีแต่มาเลเซียเท่านั้นที่ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้ กลับกลายเป็นว่ากัมพูชาก็มี ดี เอ็น เอ แบบนี้เหมือนกันฉันหมายความว่าจะมีใครทำผิดพลาดกับเรื่องธรรมดาธรรมดานี้ได้อย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เราควรจะมีการขอโทษอย่างเป็นทางการต่ออินโดนีเซียเวียดนามและเมียนมาถ้าเป็นเราโดนแบบนี้บ้างเราก็โกรธเหมือนกัน โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านนี้ โดยท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันผิดหวังเกี่ยวกับทัศนคติของเจ้าภาพกัมพูชาที่ไม่มีความสุภาพ ผมในฐานะพลเมืองของอินโดนีเซียรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ไม่มีธงชาติอินโดนีเซีย และเมื่อฝ่ายกัมพูชาไม่รู้ว่าธงชาติอินโดนีเซียเป็นอย่างไรนั่นถือเป็นการดูหมิ่น ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจากความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย ต่อประเด็นที่เจ้าภาพกัมพูชาทำธงอินโดนีเซียกลับหัวในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาซีเกมเท่านั้น การแข่งขันที่จะดำเนินต่อไปทางเจ้าภาพกัมพูชาจะมีประเด็นอะไรแบบนี้ออกมาบ้าง โปรดติดตามกันต่อไปได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ